ลูกคุณหนูเศรษฐีเมืองไทย ได้ไปเล่นใน Netflix ด้วยทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผม เอาล่ะ เรื่องนี้ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ทุกคนได้รับชมรับดูไปดูกันหรือยังนะใน Netflix เนี่ย ก็คือ Bling Empire New York หรือว่า Bling Empire ภาคสองนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้นะทุกคนว่า Bling Empire ภาคแรกอ่ะ เออ ผมได้ อยู่ที่ ลอสแองเจลิสนะทุกคนนะหมายถึงว่าเขาไปถ่ายทำที่ลอสแองเจลิสอ่าไปเกี่ยวกับคนรวยแบบระดับ billionaire อ่าระดับแบบมหาอภิมหาเศรษฐีพันล้านอะไรอย่างเงี้ยที่ลอสแองเจลิสนะทุกคน แล้วก็อันเนี้ย ก็จะมีตัวละครจากภาคแรกอ่ะ มาภาคนี้ด้วย ก็คือเหมือนว่าเขาย้ายจากลอสแองเจลิสมานิวยอร์กอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ก็เลยมันเป็น Bling Empire New York หรือ Bling Empire ภาคสองนั่นเองนะทุกคน เป็นบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้มันเป็นแบบ reality ทุกคนเป็นแบบ reality นะครับผมก็คือแบบเออไม่ค่อยก็มีบทบาทนั่นแหละ แต่ว่าเออเขาถ่ายทำแบบ reality นะเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นโดยแบบธรรมชาติภาคนี้ก็คือค่อนข้างเข้มข้นขึ้นเกี่ยวกับ เจาะลึกขึ้นเกี่ยวกับแบบความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเพื่อนหรือว่า ระหว่างแฟนหรือระหว่างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในแบบว่ากลุ่มมหาเศรษฐีกันเองอะไรประมาณนั้น ตอนแรกผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะดูแต่ว่าพอดูจากภาคแรกอะ Bling Empire ภาคแรกแล้วแบบเฮ้ยมันให้ข้อคิดให้อะไรเยอะมาก ผมก็เลยลองมาดูภาคนี้ต่อแล้วก็โอเคก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเออรวมถึงแบบว่า แอบกระซิบว่าเออเนี่ยเขามีคุณน้ำรัก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่านี่มันชื่อจริงด้วยหรือเปล่านะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอันนี้ เนี่ยชื่อว่าคุณน้ำรักนะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรคุณหนูมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีของไทยที่ไปเรียนอยู่ที่นู่นแล้วเหมือนว่าแบบ Netflix เขาก็ได้รับรู้เรื่องราวเขาเลยเอาเรื่องราวของเขามาสร้างด้วย แต่ว่าผมลองไปส่องใน ไอ จี ดูแล้วเราหาข้อมูลหลายๆทางแล้วทุกคน ก็ ก็เจอแต่รูปแบบเจอแต่รูปเนี้ยแหละที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เออแล้วก็รูปใน ไอ จี ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเป็นรูปที่มาจากในซีรีส์ซะส่วนใหญ่ด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตนใหม่ที่สร้างขึ้นมา คิดว่านี่ผมคิดเองนะทุกคนนะเพราะเท่าจากเท่าที่จากการหาข้อมูลแล้วผมไม่เจอข้อมูลจริงๆเลย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไร เพราะว่า ก็น่าจะมีคนตามหาเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วผมไม่ใช่แบบเป็นพวกแบบนักสืบพันธุ์ริฟอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลย ไม่สามารถหาข้อมูลได้เชิงลึกมากขนาดนั้นเออผมก็จะหาข้อมูลแค่แบบ จากหลายๆเว็บจากไม่ว่าจะเว็บต่างไทยต่างชาติหรือไทยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะก็จะก็ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอตัวจริงของเขาแล้วนี่ผมก็ไม่คิดว่าใช้ตัวจริงด้วยเพราะว่า ไอ จี เพิ่งสร้างมาได้ไม่นานแล้วก็รวมไปถึง follower มีแค่ สี่หมื่น กว่าคนเองทุกคนคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะนะ ของเขาถือว่าน้อยมากนะเป็นระดับอภิมหาเศรษฐีในไทยแล้วแบบมีมี follower แค่ สี่หมื่น กว่าคนเองเหรอถือว่าน้อยมาก สองหมื่น สี่หมื่น นี่แหละผมไม่มั่นใจทุกคนผมก็เลย assume คิดเอาเองนะว่าไม่น่าจะใช่ ไอ จี แล้วก็ไม่น่าจะใช่ตัวจริงของเขาที่จะที่มาแสดงในเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยแค่เอา character เอาเรื่องราวมาเฉยๆประมาณนั้นทุกคน เอาล่ะ ก็เลยแบบว่านิดนึงทุกคนก็แอบตื่นเต้นนะที่แบบเฮ้ยมีมหาเศรษฐีไทยได้เข้า ได้เข้าเล่นบทเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหมายถึงว่าแบบเรื่องเรื่องราวของเขาอะนะประมาณนั้นก็ส่วนมากเรื่องราวของน้ำรักเนี่ยจะอยู่ที่ อี พี สองนะทุกคนนะก็ตอนที่สองเราไปหาดูกันนะทุกคนก็ เขาแบบอารมณ์แบบว่าเรื่องราวของเขาก็คือมาอยู่นิวยอร์กสองปีแล้วแล้วก็เรียนที่โคลัมเบียเรื่องราวเขาจะเป็นระหว่างเรียนแล้วก็จนเรียนจบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบเออมีเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่ตัดเขาออกเมื่อเขาเรียนจบแล้วแล้วเขาต้องหางานทำเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแล้วก็แบบมีคำว่าแบบเออ Legend <laughs> ก็คือย่อมาจากแบบ Legend Asian ก็คือเป็น Legend หรือ Asia อะไรอย่างเงี้ยตำนานของเอเชียประมาณนั้นทุกคนที่แบบ เพราะว่าในนิวยอร์กเนี่ยเหมือนเขาจะเจาะมาทางแบบชาวเอเชียค่อนข้างเยอะอ่ะชาวเอเชียที่เป็นอภิมหาเศรษฐีในนิวยอร์กเยอะมากคนเยอะกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะมากเลยนะเออเอาจริงๆคือเยอะกว่า เยอะกว่าตัวฝรั่งเองอีกอ่ะเออเยอะกว่าตัวที่แบบเป็นฝรั่งเองของ New Yorker เองจริงๆอีกนะคนที่รวยๆบนๆสมมติจะเป็นแบบชาวเอเชียเออแปลกมากอันนี้ผมรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกแล้วคือมีโดโรธีก็คือตัวละครจากภาคแรกมาถึงภาคนี้ด้วยนะทุกคนนะพยายามมาจาก แอล เอ มาอยู่ที่นิวยอร์กก็เลยเป็นความเชื่อมต่อหนึ่งเดียวของ ซีรีส์ Blinks Empire นะทุกคนนะแล้วก็ในเรื่องนี้ค่อนข้างดีที่ขยายความเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อครอบครัวแล้วก็แบบว่า สัญญาต่างๆของความเชื่อของคนเอเชียที่แบบว่าโดนที่แบบที่เขาไป blend ไปกลมกลืนกับแบบความเป็นฝรั่งความเป็นนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโอเคมากๆเลยทุกคนก็คือแบบทำให้ดูว่าความเชื่อไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนอ่ะเราก็เราก็ยังเชื่อของเราอยู่แต่มันก็ยัง blend in ก็ยังแบบเออไปอยู่ในสังคมของเขาต่างๆของเขาได้ ขอโทษทุกคนถ้าเกิดพูดติดๆขัดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ <coughs> ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคนเป็นไข้หวัดธรรมดาเพิ่งไปฉีดยามาเมื่อนี้ เออไปฉีดตุ่นมาเมื่อนี้ <laughs> ประมาณนั้นทุกคน อืม ขออภัยด้วยครับแต่ว่าแบบไม่ได้นะเรารักในงานนี้เราต้องทำเราต้องทำเอาล่ะ ผมรักในงานรีวิวมากๆเลยบอกไว้ก่อน <laughs> เอาล่ะประมาณนั้นทุกคนก็ไม่มีอะไรก็มีมุมมองการของการจัดปาร์ตี้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่ชอบดูเรียลิตี้หรือดูแบบว่าไลฟ์สไตล์ของอภิมหาเศรษฐีในนิวยอร์กอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขาแบบมีทัศนคติยังไงมีมุมมองการจัดปาร์ตี้ยังไงการใช้ชีวิตยังไงการทำงานยังไงไปดูกันทุกคนแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่ผมชอบเขามากเลยคือแบบทำให้รู้ว่าจริงๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ง่ายทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักรีวิวเวอร์มันง่ายนะ ไม่ง่ายทุกคนเนี่ยดูสิขนาดผมป่วย ยังต้องมาอัดอัดคลิปเลยเนาะ <laughs> เพราะนั้นเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่หยุดไม่ได้แต่ว่าถามว่าเราชอบไหมเราชอบเออเรายินดีที่จะมานั่งอัดให้ทุกคนได้รับชมรับฟังอัปเดตให้ทุกคนฟังกันเพราะว่ามันสนุก อืมนั่นแหละทุกคนก็ไปชมกันนะทุกคนได้รับรู้หลายๆมุมมองหลายๆหน้าที่การงานบางคนเกิดมาก็รวยจากจากตระกูลจากครอบครัวของตัวเองคนบางคนก็คือจะต้องแบบถูกตัดหางปล่อยวัดแล้วก็ต้องแบบว่ามานั่งเริ่มเองทุกอย่างเองหมดอะไรอย่างเงี้ยอินฟลูเอนเซอร์คนนี้โหผมแบบ ผมสู้เขาจริงๆอ่ะผมเคารพเขาจริงๆเพราะว่าแบบ เฮ้ยคุณสู้ชีวิตมากในนิวยอร์กอ่ะ การแข่งขันอินฟลูเอนเซอร์ในนิวยอร์กมันสูงมากทุกคนสูงกว่าประเทศไทยอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบของเขามันระดับโลกอะเนอะมันแบบ global ใครๆก็อยากจะไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยไปแบบ เป็นนักรีวิวที่นู่นอยากจะไปดังที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะการแข่งขันมันจะสูงมากแล้วคนที่นิวยอร์กทั้งประเทศอ่ะเอ้ยหมายถึงว่าทางทางเมืองของเขาอ่ะมันก็เยอะมากๆด้วยทุกคนคือแบบหลักหลายสิบล้านอ่ะเออก็คือเยอะมากๆเลยนะเออถ้าเกิดเทียบกับของกรุงเทพเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะประเทศเขาใหญ่กว่าเนอะ อ่าพอเรามานะทุกคนใครชอบแนวนี้ แบบแนวไลฟ์สไตล์แนวแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูกันได้ทุกคนเป็นเรียลิตี้ด้วยนะครับผมรักทุกคนนะใครชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์แล้วก็มากดไลค์กดแชร์มาแชร์กันได้ทุกคนนะถ้าใครชอบก็รบกวนกด follow ให้ด้วยนะครับผมแล้วผมจะมารีวิวด้วยให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะ